เอส กันตพงศ์พ่อส่งลูกสาวกลับเยอรมันจำใจต้องห่างในช่วงสิ้นปีค่ะ หลังจากที่พระเอกดังเอส กันตพงศ์ได้วูบหมดสติกลางงานอีเวนต์และเข้ารักษาอาการป่วยอยู่ในโรงพยาบาลนานถึง 3 เดือน ล่าสุดก็มีข่าวดีออกมาแล้วว่าเอสนั้นได้หายเป็นปกติ กลับมาอยู่บ้านและใช้ชีวิตกับครอบครัวได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ โดยคิตตี้ภรรยาของเอสได้โพสต์คลิปที่ออกไปเดินเล่นที่ห้างพร้อมกับสามีและลูกสาว และเขียนแคปชั่นเอาไว้ค่ะ ทางนี้คิตตี้ยังได้เผยความรู้สึกสุดระบาย สุดจะบรรยายกับโมเมนต์ที่เกิดขึ้นอีกว่า ครั้งแรกที่เราได้ออกมาเดินเล่นในที่สาธารณะหลังจากใช้เวลากว่า 3 เดือนในโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งหลายคนที่ติดตามต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีพร้อมทั้งส่งกำลังใจให้กับครอบครัวนี้กันเป็นจำนวนมาก และจำใจต้องห่างกันก็ว่าได้ค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มเอส กันตพงศ์บำรุงรักที่ล่าสุดต้องมาส่งภรรยา กับลูกสาวน้องวาเลนติน่าที่สนามบิน เพื่อเดินทางกลับไปยังเยอรมนี งานนี้แฟนๆต่างเข้าร่วมคอมเมนต์ขอให้ภรรยาและลูกสาวเดินทางอย่างปลอดภัย อีกทั้งยังแอบห่วงคุณพ่อเบาๆว่า แบบนี้ก็คงเหงาและคิดถึงสองสาวมากๆเลยค่ะ